Roithai Idea
สวัสดีค่ะ นุ๊กนะคะ จะเจอกับนุ๊กและรอยไทยไอเดียนะคะ กับภารกิจวันนี้ค่ะสำรับพื้นบ้านนะคะ ซึ่งวันนี้เมนูที่นุ๊กเลือกมาเนี่ยนะคะ เป็นเมนูที่อยู่ในร้านอาหารเลย เอาเป็นว่าไปทำพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการทำนะคะ ง่าย ๆค่ะอ่าใส่นี่เลยค่ะ รอยไทยนะคะ น้ำต้มข่าค่ะ ใส่ไปก่อนเลย อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมแดงนะคะใส่ลงไปค่ะ เอาละค่ะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเทเห็ดลงไปนะคะ ปลาสลิดค่ะ ทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ปิดไฟนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ต้มข่าปลาสลิดค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าอาหารพื้นบ้านอย่างต้มข่าจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ แค่มีรอยไทย คุณผู้ชมก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรอยไทยไอเดียหมดลงแล้วนะคะ ติดตามชมครั้งหน้าว่าจะมีไอเดียอะไรเก๋ๆมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Ampolfood.